ต่อไปเป็นการเอาเสียงลาซอลมีโดเรนะครับ5เสียง5เสียงตัวนี้เขาเรียกว่า pentatonic นะครับ เป็นเสียงที่เขาใช้ในดนตรีไทยทั่วๆไปจะใช้5เสียงนะครับ คือแบบ pentatonic ลาซอลมีโดเรตรงนี้เอามาประกอบกันนะครับเพื่อฝึกการใช้นิ้วนะครับ1ใช้นิ้ว2ใช้ลมให้มันคล่องนะครับนิ้วกับลมต้องไปพร้อมกันนะครับ ถ้านิ้วช้า ลมเร็วเสียงจะไม่ชัดเสียงมันจะหลุดนะครับ หรือถ้า นิ้วเร็ว ลมช้าก็ไปอีกนะครับเสียงก็หลุดอีกเพราะฉะนั้นนิ้วกับลมเนี่ยต้องสัมพันธ์กันนะครับ กดลงไปปั๊บลมต้องเป่าหรือดูดก็แล้วแต่ให้มันสัมพันธ์กันนะครับ ตอนนี้ลองมาเอา ลาซอลมีโดเรมาต่อกันเลยนะครับเอามาต่อกันเรียงหน้าเรียงหลังสลับไปสลับมาเนี่ยแหละครับไม่มีกฎเกณฑ์นะครับเอาทำยังไงก็ได้ขอให้นิ้วมันคล่อง ผู้ฝึกก็ฝึก ในทำนองที่ตัวเองคิดว่ามันน่าจะเป็นไปเป่าลองดูดีครับ เนี่ยเป่าไปอย่างนี้นะครับ อย่างผมเป่าไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นการฝึกนิ้วกับลมให้มันคล่องนะครับ จังหวะให้มันถูกนี่คือหัวใจสำคัญของการเป่าแคนให้เพราะ เราเห็นว่าคนเป่าแคนมีเยอะ แต่เป่าแล้วมันไม่เพราะมันเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น ปัญหามันก็อยู่ที่หนึ่งนะครับ จังหวะลมไม่หนัก ลมไม่ชัดเจนลมไม่หนักเวลาเป่ามาแล้วมันจึงเป็นหลวมๆทีนี้เวลาเป่าทำนองแคนโบราณเนี่ย ถ้าใช้ลมไม่เป็นนะครับ เวลาไปเป่าลายแคนที่เป็นลายแคนโบราณลายแคนสมัยเก่าเนี่ยเป็นสุดยอดของลายแคนเนี่ยมันจะเป่าไม่ได้ มันจะเป่าไม่เป็นเลยนะครับ เพราะว่าเราเคยชินกับโน้ตทีนี้เมื่อเราจำโน้ตจำเสียงต่างๆของ ที่นิ้ววางเนี่ยเป็นโดเรมีเนี่ยต่อไปอย่าไปเน้นตรงนี้มากนักนะครับ จำได้แล้วว่าเสียงไหนอยู่ตรงไหนก็พอแล้ว อย่าไปจำว่า เมื่อไรเราจะได้โน้ตตัวนี้มาเป่าตามไม่ต้องไปนึกถึงครับ เอาทิ้งลงถังขยะเลยครับ เมื่อได้แล้วเนี่ยเราต้องฟังทีนี้ต้องฝึกการฟัง ฟังแล้วพยายามจำให้ได้ว่า เสียงที่เราฟังเนี่ยมันจะเป็นเสียงไหน ถ้าเราคอยอาศัยแต่โน้ตอย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่เก่งนะครับ เราจะเป็นคนที่เป่าแคนไม่เก่ง เพราะฉะนั้นคนที่เป่าแคนเก่งเราเห็นว่าสมัยโบราณเนี่ยเขาเป่าเขาไม่มีโน้ต อาศัยการจำว่าเสียงนี้มันเสียงอะไรนะครับ แล้วลักษณะ เสียงสั้นยาวยังไงจังหวะเป็นไงเขาใช้เทคนิคการจำเรียนแบบการจำ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้โน้ตอย่างเดียวเราจะไม่เก่งนะครับมันต้องฝึกให้ได้หลายๆแบบ